And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ โอ้โห รอข่าวสารตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เมื่อไหร่จะมีข่าวสารแบบ Official แบบทางการสักทีนึงนะครับผมตอนนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยคือเกือบจะบ่ายโมงนะครับ เกมจะยังไม่เปิดนะครับ แต่ว่าก็มีความเคลื่อนไหวนะครับผมบนเว็บไซต์ของโคนามิอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้อัปเดตเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะมีอะไรมาบ้างนะครับผมเรื่องของ gameplay ค่อยว่ากันนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องไปดูประกอบในเกมด้วยนะครับ มาดูเรื่องของแพ็คก่อนนะครับผมวันนี้พี่หมามาแล้วจ้ารุดฟานนิสเตอรอยนะครับผมก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ็คนี้นะครับผมผีแดงวันนี้ได้จ่ายตังค์แน่นอนนะฮะรุดฟานนิสเตอรอยนะครับเป็น Epic Big Time นะครับผมที่มาที่ไปวันที่3พฤษภาคมปี 2003 นะเมื่อไม่นานนี้เองนะครับก็ก่อนที่จะย้ายจากแมนยูไปว่าตันนี่คือ 98 แบบไม่รวมโบนัสนะครับรวมโบนัสก็คงเป็น 100 นะใช่ไหมเครื่องนี้คือแบบยังไม่รวมโบนัสเหมือนกันนะครับรวมก็คงเป็น 100 100 เหมือนกันนะครับอันนี้เรายังไม่รู้ว่าค่าพลัง max เท่าไหร่นะครับจนกว่าจะเกมจะเปิดนะครับเราเข้าไปดูในเกมนะครับผมแล้วก็เดนิสเออร์วินนะครับเบคแฮมยังไม่มานะก็มี 3 คนนี้นะครับพี่ม้ามาแล้วจ้าใครเก็บทองตุนทองไว้นะครับก็จัดไปนี่ครับมีฉากที่มาที่ไปให้ด้วยมีคลิปที่มาที่ไปให้ด้วยฮะเดี๋ยวกดดูนิดนึงครับเป็นไง แป๊บนึงเสียงเบาๆ เอ้ยนี่ฟานิสลอยมีเสียงพากย์ด้วยนะแบบเนี้ย หนึ่งคนครับมาสักทีพี่หมาโอ้โหรอกันนานมากอันนี้ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับหรือว่าปีเตอร์ชไมพร <laughs> บางคนก็เปิดร่างที่เป็น Legendary ไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับชไมเคิลแล้วก็เดนิสเออร์วินนี่ลูกยิงจุดโทษนี่จริงๆเป็นที่มาที่ไปของไอคอนภาค PES 2021 เลยนะเคยทำที่มาที่ไปไปแล้วก็เคยรีวิวไปนะครับถ้าเป็นฉากยิงจุดโทษแบบนี้นะครับก็ 3 คนนี้นะครับสำหรับวันนี้แมนยูนะครับรอเตรียมเสียตังค์กันได้เลยครับมีอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือไม่ครับมี กิจกรรมตรุษจีนนะครับ Lunar New Year Campaign นะครับกิจกรรม login นะครับก็ Special Login Bonus นะครับก็แจกตัว training program นะครับผมตัว Up Well นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น eFootball Point นะสีชมพูมันทำไมสีแบบแปลกๆนิดนึงสีชมพูนะ eFootball Point นะครับผมแล้วก็ GP นะครับแจกกันไป Tour Event Campaign อะไรก็ว่าไปแต่ไม่มีทองนะอันนี้ก็จะมี login นะฮะมี Challenge Event นะครับผมเล่นกับเล่น Event อะเล่นกับบอทเล่นกับแต่เล่น Tour Event เล่นแคมเปญอะไรพวกนี้นะครับก็ประมาณนี้มี training program ไม่มีแจกอะไรแบบหวือหวาเลยวันเนี้ย ตรุษจีนทั้งทีเนาะน่าจะมีแต่แจกนักเตะจีนมั้ง <laughs> ไม่มีว่ะไม่มีแจกอะไรเลยฮะมีแค่ GP แบบว่าตัวอัพนะอันนี้ไม่มีอะไรฮะแต่มันมีหลายอย่างมีหลายอย่างค่อยๆดูไปอันนี้นิสลอยนะครับผมแล้วก็มาดูซีซั่น3 Back to the Club นะครับก็จะกลับเข้าสู่ รูปแบบของสโมสรนะครับจากที่ทีมชาติจบลงไปนะครับผม Kick Off นะครับเราดู period นิดนึงนะครับ Duration ถึงนู่นเลยยาวถึงสงกรานต์เลยนะครับจะมีสงกรานต์ festival ให้คนไทยหรือเปล่า <laughs> อันนี้เป็น Lunar Campaign คือแบบว่าเป็นของช่วงตรุษจีนนะแต่ว่ามีของสงกรานต์คนไทยบ้างหรือเปล่าครับเนี่ยยาวๆเราโฟกัสที่ตรงนี้เลยนะครับผม Epic Player New Epic Player นะครับดูซิว่ามีตัวใหม่หรือเปล่าด็อกบาร์ก็เป็นตัวเก่า ทำเวอร์ชัน Epic ใหม่นะครับคากาวะฟานบัตเทนทึบอันนี้ 3 คนนะที่จะเปิดตัวนะครับ ส่วน Big Time Big Time ก็จะมีรุดฟานิตลอยก็มาวันแรกเลยนะ แล้วก็ปาติกเวล่านะครับ ใครรอเวล่าอาร์เซนอลมาเดี๋ยวมานะครับ แล้วก็ฮิสโตสตอยคอฟนะครับผมก็จริง ๆ มันอยู่ในแอป Database อยู่แล้วนะนักเตะพวกนี้ ไม่มีตัวใหม่นะครับ ถ้าดูจากกำหนดการตรงนี้นะ แต่ว่าจะมีข้อมูลหลุดออกมาจากฐานข้อมูลของ patch ใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับว่าจะมีข้อมูลใหม่หรือเปล่าก็เหมือนกับนิสลอยแล้วก็สตอยคอฟนะครับผมที่หลุดมาตั้งแต่ก่อนหน้านู้นแล้วนะ แต่อันนี้เป็นทางการแล้วนะครับ อันนี้คือ Official แล้วนะครับว่าจะเข้ามานะครับผมนิสลอยก็มาวันนี้เลยนะครับทุกคนส่วนอีก 2 คนนะฮะเวียร่ากับสตอยคอฟก็อาจจะต้องรอสัปดาห์ต่อๆไปนะครับผมตามกำหนดเนี่ยไม่เกินวันที่ 13 เมษายนนะครับเดี๋ยวทยอยตามครับที่เหลือก็จะเป็นพวกอารัมภบทนะ Match Pass Match Pass ก็เดี๋ยวต้องไปดูในเกมว่าจะมีรางวัลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมนะฮะถ้าเกมยังไม่เปิดก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผมมีอะไรเพิ่มอีกฮะ Special Player List นะครับอันนี้ก็แหมเพิ่งทำคนทำ PR เพิ่งน่าจะกลับมาทำงานนะครับแมนยูกับแมนซิตี้เนี่ยก็มีไปแล้วนะMatch Pass ตรงนี้ครับมาเห็นแล้ว Match Pass อยู่นี่นะครับก็ใครเนี่ยดูไม่ออกนะครับว่าเป็นใครไม่มีบอกว่านักเตะที่แถมใน Match Pass เนี่ยเป็นใครนะครับผมน่าจะแถมเกเรตเบลเนาะส่งท้ายให้เขาหน่อยไม่มีครับแล้วรางวัลอื่นๆก็จะเหมือนเดิมเนาะอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแล้วถ้าเป็น Value Pass นะครับก็เป็นจามามูเซล่านะครับผมเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับถ้าเป็น Premium Pass ก็แจกมาแตงเตรีแยป่ะบนไฮการ์ดไฮไลท์นะครับแค่นี้นะครับส่วนถ้าเป็นสายฟรี Regular Pass ไม่มีเหมือนไม่มีแจกนักเตะนะแต่ก็มีแจกตั๋วต่อสัญญาและอื่นๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับนี่แจกคนตรงนี้นะอันนี้คือ Match Pass นะครับหมดแล้วครับทุกคนประกาศนะตอนนี้มีเท่านี้นะครับตอนนี้เกมก็เปิดให้อัปเดตแล้วนะครับทั้ง iOS Android หรือแพลตฟอร์มอื่นนะครับ PC PS4 PS5 Xbox อะไรพวกนี้อัปเดตได้เลยนะครับผมแต่ว่าเกมยังไม่เปิดนะฮะถ้าตามกำหนดการนะครับผมก็ถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนก็จะเปิดบ่าย3นะแต่ว่าบางทีมันก็ไวกว่านั้น บางทีมันก็ช้ากว่านั้นนะครับแล้วแต่ว่าเกมจะขยับขึ้นขยับลงหรือว่าจะเลื่อนไปอีกหรือเปล่านะครับผมหรือจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับส่วน Player of the Week เนี่ยปกติเกมไม่ได้ประกาศบนหน้าเว็บอยู่แล้วนะครับว่าจะมีใครมาติดบ้างนะครับผมก็ต้องไปดู
Seen a lot of change,
ตอนเกมเปิดทีเดียวแล้วล่ะนะสำหรับ
been through a lot of pain.
Player of the Week นะครับวัน นี้ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเกมเปิดแล้วเจอ
Some things are not the same
กันนะครับผม stream ตามล่าพี่ม้าแน่นอนนะครับผม
as they were a year ago.
ก็ใครเป็นเด็กผีอยากจะฝากผีฝากไพ่ก็ทักแชท
But all will be okay.
มาที่เพจได้นะ
I move on each and every day.
ครับเดี๋ยวล่ากันนะครับโอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
The past is where it stays, way back a year ago.
เตรียมตัวเตรียมตัว